สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล เราก็จะเอาสิ่งนี้ลงจากรถ อายุไว้เลย
เปิด
เปิดทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย แล้วเอายุ่งไปแล้ว ตั้งตำแหน่งไว้นะ ตั้งโลดตำแหน่งไว้นะ
จับดี จับดี
เอากี่เลย
ทีเดียวเลย
ตรงมันโป๊ะสมองกี่ นี่แหละ เอาตำแหน่ง ตำแหน่ง
ไหนเลย
ตำแหน่งเลย ไปแล้วอีกไหมล่ะวะ เจนแล้วนะ แซงปืนอีกเนาะ
ลงสกีนะ ปิดลงสไน กับตรงปินสไน
แต่แรกก็อีกแล้ว
อยากเลื่อน
ไปเยี่ย ไปแซงมันบุญ รับมันไหมล่ะวะ
แล้วก็
เอารับกันได้ไหนยะ เดี๋ยวไปแซงทำไมเนี่ย
มาคือเด้อ
เอาขุดก่อน นี่แซงรับเท่เลยแหละ
ลุงทิ้งสมุดชุดรับ
พอดีว่าพื้นมันยังไม่ได้ระดับนะครับ ท่านก็เลยขุด เพราะตอนที่ปรับพื้นเนี่ยไม่ได้เอาตลับเมตรลงมา วัดขนาดห้องน้ำกับขนาดอันนี้นะ ว่ามันเท่ากันหรือเปล่า โอ้ สมส่วนจริงๆ ห้องน้ำห้องนี้นะทุกท่านนะ แหงน ความแหงนก็จริงๆมันแหงนเกินเนาะ น่าจะแหงนแค่ 20 เซนก็พอ นี่ผมแหงน 30 นะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดทำอีกก็อาจจะแหงนแค่ 20 เซน
มันอ้อนที่โลกคนละ
ถ้าแหงน 20 เซนเนี่ยพอดีสวย
คนละ 10 กว่า
นะ อันนี้แหงน 30 มันดูเยอะเกิน
ลบจะตัดตะกระทิงไง
เออ
มันโลอะไรครับอะไรอีกนะ
โอ้ย มันน่ะมาซ่อนอยู่ว่ามันงอน มันปกติจะเละ
ใช่เหรอ ไม่ได้
บิดอีกกี่เจออยู่เลย อิดรับเม็ดวัดแล้วนะฮัม
เนี่ย ลองดู จะได้หรือไม่ได้
กันไหนเบะมาจนเอียงกากี่
ดีครับ โอ้ไวเมดเราก็ลืมเอามาเนาะ
เอ้าโทรศัพท์ดิโทรศัพท์เดิมดิ
ไวเมดนะท่าน
ตกวันนี้
ผสมปูนรอก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปเอาไวเมด
อีสกูตเตอร์กี่นะ
นอนนอน ฮะ บื้นมาในแค่ไหนก็ได้ มันก็ขี้ร่วงเหรอแม่เนาะ คิดอีกคิดจะไหน ไหน มันจะเบื่อยักลบมันลบกลีเอ้ย จงเลย นี่ก็น่ะช่วยบังใบช่วยบังเอาตัวไหน อยู่ที่ไหนอยู่กับดอกไหน พูดเลยว่าพูดเลยช่วย ไม่ใช่ที่นี่ ช่วยเด้อ
น่าจะได้นะทีนี้
นี่แหละจบพอนะเอาสองกาคือแล้ว
อ่ะลองดูสิ
แชร์ด้วยกันนะ
ดีเด้ออ่ะ อืมเดี๋ยว จื้อจื้อเด้ออาจารย์ว่าจู้แต่จะมาจื้อยืนเล็กหน่อยมีจ้างจื้อ จื้อสมองเสื่อม จู้ก็ได้เจอคนตั้งเด้ออาจารย์ กี่จู้กี่
<laughs> Sợ như khiêu cho dài là ừ hôm lấy ít dừng phải lệ
ไม่ต้องห่วงก็เนี่ยยุคน่ะล่ะ
ไม่ยายไม่ต้องนะ ต้องนะ
นี่แหละ
เรือลึกไหม
โอ้โน่นตังโน่นเขาก็พูดถึงแบบว่า ไปเยอะ จะยืนใจยืนดีใช่
กระดักปิดแสงอะลึงมันตัวไหนนะ
นี่โดน
โน่นนะ
ไปออน
เอาละ
อันนี้ไปยังไปยังไปได้ยุ่นนะ
เออ
กระดักกี่ฮะ
ยับประตูพูดนะ
เดี๋ยวนี้อันนี้นะ
อ๋อไม่ดีเลย
การพื้นเรื่อง ในยืงอันในพริกออนก็จะกี้ได้ออนใน เทปูนในสับใน ทำตัวในอีตัวในตะเบบนี่
ตาส้มแพเลื่อนตึงเจไหน
ก็เดือนนี้มา เลื่อนเลยสินึกเลยเจ๊
พริกนะ
ปิดตัว
พริกยืงกันในออนยืงกันใน
เอาช่วงบันเมียจังกันสังกะสีขี้อันกระเด็นเจาะเจ้า
มาแล้วมั้ง
แล้วสั่งไง
แจ้งได้ จะตุ้ย
นี่นะเราไปได้นะเราไปนะ
เออ
เออเสียงตู้แล้วแก้ตู้ตัวนั้นปิดบ้าไปเนาะเชิญป่ะ
ตูนเป็นมูน
แล้วกี่แล้วนะ
ตัวมะ แม่
ละโคละ
จอด
ตราดีนึงนะ โกยิงมุกกับเลยนะลึก
นะมันลึก
ตาเลย
อันนี้มัดอันนี้มัดโกโกเต้งตะกี้งงตะกี้
เออพอดีเลย อยู่เลยนั่นเลยวะ เบียร์ใส่จะน้อยเนาะ ติดมากวะ ตีเด้อ
ถูกไหม แม่ใช่ไหมนะ
ใส่ปะ
นี่นะฮันอันควันนั่นนี่
อ๋ออะไรเนาะ
อยู่เฉยๆ
จะไม่ใช่กี่
นี่มา
กี่นะ จำเยอะมือจำเยอะ
ตู้เปิ้งกว่าจัง
โอ้อีกเฮ้ย
ปืนกว่าจังฮะเปิ้งกว่าอีกตรงนี้
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ